สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวตุลลัคนาตุลในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมีนาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีคำแนะนำแล้วก็ในเรื่องของคำพยากรณ์อย่างไรกันบ้างก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya 59 นะครับ หรือ Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับ และถ้าเกิดไพ่ออกมามันอาจจะไม่ตรงกับในเรื่องของตัวคุณเองนะครับ ก็อย่าซีเรียสนะครับ ก็อาจจะยังไม่ใช่คำพยากรณ์ของคุณก็ได้นะครับ ก็ลองนำไปปรับประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับสำหรับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่4ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือดาบ เป็นไพ่10ไม้ เป็นไพ่7เหรียญนะครับ ไพ่ The Temperance แล้วก็เป็นไพ่6ไม้ 7ดาบ ไพ่2ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่10ถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ The Sun อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่7ถ้วย ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ แล้วก็อย่าลืม กดรับนะครับคำพยากรณ์นี้ด้วยนะครับ ไพ่ของคุณนะครับในตอนนี้อาจจะมีแนวโน้มมีความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันในอดีต หรือมีความรู้สึกที่อาจจะดูมีความขัดแย้งกันบ้าง แต่ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองยังสามารถเป็นคู่ครองคนรักที่ดี ยังสามารถได้รับในเรื่องของการดูแลการเอาใจใส่การ take care นะครับที่ดี เพียงแต่บางทีแล้วเราอาจจะต้องลดภาวะอารมณ์ความรู้สึกความเป็นตัวของตัวเราเองลงไปบ้างสักเล็กน้อย ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ อย่าพึ่งในลักษณะของการ negative ในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น อย่าพึ่งที่จะต้องแบบใช้อารมณ์กับการตัดสินใจว่าแบบนั้นไม่ได้จะต้องเป็นแบบนี้ไม่ได้แบบนี้จะต้องเป็นแบบนั้น มันเป็นอะไรที่เราอาจจะผูกติดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเยอะจนเกินไป บางสิ่งบางอย่างนะครับ เราอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของสิ่งที่เขาดูนิ่งไปเงียบไปนะครับ หรือบางคนอาจจะดูหายไปในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราว มันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูมีความรู้สึกวิตกกังวล แล้วก็อาจจะดูเนกาทีฟนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ไปบ้าง อาจจะมีความรู้สึกที่เราอาจจะเดินมานะถึงจุดจุดหนึ่ง แล้วเราอาจจะดูมีความเหนื่อยนะครับ มีความรู้สึกที่ยากลำบากต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ดูเหมือนคุณอาจจะยังไม่ย่อท้อต่อในเรื่องของปัญหากับอุปสรรคที่เจออยู่ตรงหน้า ถึงแม้มันจะนิ่งไปเงียบไปก็จริง แต่เราพยายามที่จะค้น คำตอบหรือพยายามที่จะหาคำตอบหรือพยายามที่จะซัก ถามเขาอยู่ตลอดเวลาว่าตกลงเขามีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับแต่คืออยากจะบอกนิดนึงว่าบางทีนะครับการที่เขานิ่งไปเงียบไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาอะรักคนอื่นนะครับมีคนอื่นหรือไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักเราเพราะไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์มาเต็มๆมารัวๆว่ามันยังมีไพ่2ถ้วยไพ่โซเมตยังมีอยู่นะครับไพ่10ถ้วยก็มานะดังนั้นเนี่ยไพ่บอกเลยว่าคุณกับเขาเนี่ยยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันถ้าคุณยังรักเขานั่นแปลว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่แบบนี้เป็นต้นบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่มีความรู้สึกที่แบบเหมือนกับในลักษณะของการเปิดรับแบบ 100% ก็จริงนะถึงแม้เขาจะรักคุณถึงแม้เขาจะชอบคุณเหมือนที่คุณชอบเขาก็จริงแต่เขาอาจจะยังไม่ได้ยอมรับคุณแบบ 100% ในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับเพราะมันอาจจะทำให้ตัวคุณเองมีความรู้สึกที่มันเป็นเนกาทีฟเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่เขายังไม่ยอมรับคุณแบบ 100% สิ่งที่เขายังมีความน้อยถอยห่างคุณไปบ้างเล็กน้อยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่คุณเองนะครับอาจจะกำลังเป็นราชินีถือดาบราชินีถือดาบหมายถึงตัวคุณเองอาจจะกำลังมีความรู้สึกในลักษณะของการที่แบบคาดหวังนะครับหรืออาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะได้ในเรื่องของคำตอบในสิ่งต่างๆที่เราอาจจะไป คุยกับเขาหรือไป เค้นกับเขาก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์อยากจะรู้ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรเขามีความรู้สึกแบบรักเราไหมชอบเราหรือเปล่าหรือเขามีคนอื่นไหมมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะเหมือนกับถูกคุณจี้ในเรื่องของความสัมพันธ์มันเลยทำให้เขามีความรู้สึกกดดันบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะทำให้เขาคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์เหมือนกับที่เราคิดนั่นแหละแต่บางทีการที่เขาคิดมากกับความสัมพันธ์มันอาจจะมีความต่างจากตัวคุณนิดนึงนะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้าถ้าเกิดเขาคิดมากเหมือนเราแล้วทำไมเขาไม่มาหาเราเหมือนที่เราต้องการให้เขามาหาเราแบบนั้นล่ะคืออย่างนี้ครับการคิดมากของเขามันจะต่างจากการคิดมากของคุณการที่คุณคิดมากเนี่ยในลักษณะที่ว่าคุณอาจจะมีความหวาดระแวงมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเขานิ่งไปเงียบไปจากสี่ดาบมันคือความหยุดนิ่งถูกไหมครับแล้วมีราชินีถือดาบมาเนี่ยมันแปลว่าคุณเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าการที่เขานิ่งไปเงียบไปลดน้อยถอยลงไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้หรือเขาอาจจะแบบเหมือน ถามคำตอบคำพูดคำตอบคำอะไรแบบนี้มันอาจจะดูเหมือนกับว่าเราจะถามอะไรเนี่ยเหมือน กลัวว่าดอกพิกุลจะร่วงออกจากปากอะแนวๆนั้นนะครับคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนไม่ค่อยชอบมาพากลอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะมีในลักษณะของ mindset ที่อยากจะ รู้คำตอบอยากจะซักอยากจะถามอยากจะแบบเหมือนต้องการการ make sure กับคำตอบอะเพราะบางสิ่งบางอย่างมันดูคาใจหรือมีความรู้สึกที่เหมือนกับ ไม่ได้รับคำตอบแล้วมันก็จะทำให้เราไม่สบายใจอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วเราก็อาจจะไปเยอะกับเขาในความรู้สึกส่วนในตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกในเรื่องของความต่างกับความที่รู้สึกว่าเขามีความรู้สึกอึดอัดกับตัวคุณนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ทุกครั้งที่คุณถามมันคือความรู้สึกของความกดดันของเขานะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูมีความรู้สึกว่าคุณเองอาจจะดูจริงจังเกินไปกับในเรื่องของ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ทั้งที่คุณกับเขาในสำหรับบางคนนะครับอาจจะคุยกันมานานหรืออาจจะเพิ่งคุยกันก็จริงแต่ว่าในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยเขาอาจจะกำลังมีความรู้สึกว่ามีระยะห่าง เว้นว่างไว้กับตัวคุณกับเขาบ้างอ่ะแต่คุณอาจจะเหมือนกับเข้าใกล้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากจนเกินไปมันเลยทำให้เขามีความรู้สึกที่อึดอัดใจทุกครั้งที่คุณอาจจะถามหรืออาจจะพูดในเรื่องของความสัมพันธ์ทุกครั้งที่เขาดูนิ่งไปดูเงียบไปบ้างมันเลยทำให้เขามีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกับการที่อยากจะตอบคำถามเพราะว่าการที่เขายังมีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณอยู่ยังมีความรู้สึกที่ยังติดต่อกับคุณอยู่แต่คุณรู้สึกว่ามันลดน้อยถอยลงไปเขาเลยไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนากับสิ่งที่เขาอยากจะให้เขาเป็นอยากจะให้เขาทำเนี่ยมันต้องทำยังไงคือเขาไม่อาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เขาไม่เข้าใจในบทบาทในสิ่งที่คุณอยากจะให้เขาเป็นนะครับอันนี้คือคุณก็ต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วก็พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปการที่เราอาจจะแบบบุกเข้าไปถามเลยหรือเราอาจจะพยายามคะยั้นคะยอเขาให้พูดนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าตกลงอยากจะเอายังไงกับความสัมพันธ์มามาหายหายเงียบเงียบนิ่งๆแบบนี้ฉันไม่โอเคนะคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้นะครับมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าอึดอัดใจว่าตกลงสิ่งที่เขาทำนะครับสิ่งที่เขายังคุยกับคุณอยู่สิ่งที่เขาถึงแม้จะลดน้อยถอยลงไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันคือความผิดหรือมันเป็นความรู้สึกที่เขาอาจจะดูเหมือนกับ ไม่จริงใจกับคุณหรอมันอาจจะทำให้เขามีปมหรือมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแล้วนะครับมันเลยกลายเป็นช่องว่างเป็นแกลบนะครับที่ทำให้เขากับคุณเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับเห็นต่างกันหรืออาจจะมีความรู้สึกที่ต่างกันในมุมมองของความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะเริ่มรู้สึกเหมือนกับจริงจังกับความสัมพันธ์จนเกินไปทำให้เขามีความรู้สึกกลัวนะครับหรือมีความรู้สึกประหม่าในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะถ้าเกิดเขาให้ความหวังกับตัวคุณปุ๊บคุณก็อาจจะอยากมีความคาดหวังกับเขามากขึ้นมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะให้ความสัมพันธ์กับคุณที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะการที่คุณได้รับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นมันจะยิ่งทำให้คุณมีความรู้สึกเอาในตามความคิดของเขาเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณอาจจะฟุ้งซ่านอาจจะมีความเรียกร้องหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าเขาทำอะไรอาจจะดูไม่ดีในสายตาของคุณหรือว่าอะไรที่เขาทำน้อยแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันดูไม่โอเคในสายตาของคุณก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งที่ตามจริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกในสิ่งที่คุณรู้สึกนะแต่เขาอาจจะอธิบายไม่ถูกหรือบอกไม่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่า relationship ระหว่างชายกับหญิงนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเพศทางเลือกเพศทางเลือกยังแบ่งออกเป็นชายและเป็นหญิงได้อีกนะครับมันดังนั้นเนี่ยมันเป็นอารมณ์อารมณ์หญิงกับอารมณ์ชายเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะดู ความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าคุณไม่ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดแปลว่าคุณไม่รักหรือเปล่าอะไรแบบนี้ทั้งที่ตามจริงมันก็ไม่ใช่นะครับ อย่างผู้หญิงเนี่ยอาจจะคิดว่าการที่เขาไม่ทำอะไรเพื่อเราแปลว่าเขาไม่รักเราหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับอยากจะบอกนิดนึงว่า เพศชายเนี่ยเป็นเพศที่เอาง่ายๆนะจะดูเหมือนเห็นแก่ตัวก็จริงแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้จุกจิกหรือเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดในเรื่องของความละเอียดอ่อนความเป็น ผู้หญิงอะเนาะแบบนี้เป็นต้นก็เหมือนกับผู้ชายก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงต้องจุกจิกทำไมผู้หญิงต้องแบบดีเทลรายละเอียดต้องบอกรักทุกวันต้องแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นความรู้สึกที่เขากับคุณเนี่ยยังต้องพัฒนาในเรื่องของมุมมองความคิดเพราะว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังรักคุณนะในใจเขาเนี่ยเขาก็ถามตัวเองนะว่าเขาก็ยังรักคุณนะครับเขาก็ยังเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณนะ เขาก็ยังงงว่าเขาทำผิดอะไรทำไมคุณต้องมาทวงความรู้สึกหรือว่าคุณต้องมาแบบต้องการคำตอบแบบนั้นแบบนี้การที่เขาไม่คุยกับคุณทุกวันแปลว่าคุณไม่รักเขาเหรออะไรเงี้ยคือเขาเริ่มสับสนว่าตกลงนี่คือฉันรักคุณขนาดนี้ยังบอกว่าฉันไม่รักอะไรประมาณนี้ครับมันเป็นความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอ่ะอาจจะมี relationship ที่แบบเหมือนความต่างกันในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในบางคนแบบนี้ก็ได้เนาะอันนี้ไม่ทุกคนนะครับในบางคนอาจจะมีความรู้สึกแบบประมาณนี้นะตามที่ไพ่แนะนำดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณนะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำอะไรนะครับคิดอะไรเนี่ยบางทีเราก็ต้องพยายามแบบ ดูหรือพยายามสังเกตพฤติกรรมในเรื่องของการแสดงออกนะครับให้มากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งหรือพยายามมั่นใจในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากขึ้นกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งหรืออย่าเพิ่งใช้อารมณ์หรือว่าในเรื่องของอีโก้ความรู้สึกในเรื่องของความคิดของตัวเราเองตัดสินนะครับว่าเขาไม่ชอบหรือเขาไม่รักเขาไม่โอเคในลักษณะที่ว่าเขาน้อยหรือเขา นิดน้อยถอยลงไปกับความสัมพันธ์แล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่รักเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยคือไพ่เดอะซันมาบอกว่าบางทีเราก็ต้องพยายามนะครับเชื่อใจมั่นใจกับในเรื่องของการกระทำของเขาบ้างถ้าเรายังจับไม่ได้เราอย่าเพิ่งไป กล่าวหาหรืออย่าเพิ่งไปจุดประเด็นหรืออย่าเพิ่งไปชี้โพงให้กระรอกว่าเขาจะต้องแบบไม่รักไม่ชอบเราหรือไม่โอเคกับเราใดๆดังนั้นเนี่ยเราพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะพยายามปรับ mindset ปรับมุมมองก่อนอย่าเพิ่งที่จะต้อง เอาคำตอบนะครับหรืออย่าเพิ่งที่จะต้องเหมือนกับให้เขายอมรับกับความสัมพันธ์หรืออย่าเพิ่งที่จะต้องเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนกับให้เขาวิตกกังวลกับความรู้สึกของเราแบบนั้นเป็นต้นเนาะเพราะว่าไพ่เนี่ยยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะกับความสัมพันธ์เกินไปอย่างที่บอกแหละเขาอาจจะคิดว่าคุณจริงจังเกินไปกับความสัมพันธ์หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาก็ให้ความสัมพันธ์เหมือนเดิมแต่คุณกลับมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมแบบนี้เป็นต้นก็เลยมีความรู้สึกที่ดูเหมือนไม่เท่ากันในเรื่องของความรู้สึกก็เท่านั้นเองเนาะดังนั้นเนี่ยคือคุณก็พยายามลองค่อยๆปรับค่อยๆดูนะครับแล้วค่อยๆเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาบางทีเนี่ยการที่เรากับเขาดู ลดน้อยถอยลงไปในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดจากการมีความรู้สึกที่คิดกันในคนละมุมมองนั่นแหละนะครับ8ถ้วยมันคือความรู้สึกฟุ้งซ่านมีความรู้สึกที่ negative นะครับแล้วเราก็ต้องการในลักษณะของคำตอบเพราะเราอาจจะมองหาคำตอบจากตัวเขาไม่ได้ไงเราก็เลยต้องไปคาดคั้นกับเขาหรือเปล่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรายังอยากให้เขาเนี่ยยอมรับกับความรู้สึกในสิ่งที่คุณนะครับต้องการจากไพ่6ไม้เนี่ยแปลว่าถ้าเกิดคุณยังต้องการสิ่งต่างๆที่เติมเต็มเนี่ยพยายามใจเย็นก่อนแล้วค่อยๆทำค่อยๆพูดค่อยๆจากันไปนะครับยังมีโอกาสที่เขายังจะแสดงความรู้สึกที่ดีกว่านี้ให้กับตัวคุณเองเพียงแต่เราก็ต้องค่อยๆดูกันไปก่อนมองการไกลเป็นระยะยาวสักนิดนึงนะครับมีไพ่7เหรียญต้องอดทนต้องรอคอยต้องพยายามค่อยๆปรับมุมมองปรับความคิดปรับทัศนคติบางทีอาจจะทำให้มุมมองความรู้สึกของคุณดีขึ้นนะครับแล้วค่อยๆปล่อยวางบางทีเนี่ยไพ่ใบนี้นะครับ6ดาบแปลว่าการเยียวยาความรู้สึกในสิ่งต่างๆสมดุล balance ตัวเองไปในลักษณะของความรู้สึกในสิ่งต่างๆให้มากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งอะไรที่เรา negative เนี่ยพยายาม หาคำตอบโดยการที่พยายามเหมือนกับต้องหาคำตอบโดยการโยนหินถามทางอย่าพยายามเข้าไปชี้ในลักษณะของบางสิ่งบางอย่างที่บอกว่าเขาไม่รักเขาไม่ชอบหรือเขามีคนอื่นเราอย่าพยายามพูดประเด็นความรู้สึกคำพร่ำเพรื่อแบบนี้มากจนเกินไปเพราะมันอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้คุณอ่ะมันยังไม่มากเพียงพอเหรอหรือมันมีความรู้สึกที่เขาทำผิดตรงไหนหรือเปล่ามันเลยทำให้เขามีความรู้สึกไม่กล้าที่จะ ให้ความรักความสัมพันธ์มากเกินไปเพราะมันจะทำให้ตัวคุณคาดหวังกับเขาและจริงจังกับเขามากเกินไปแล้วเขาอาจจะกลัวการที่เขานะครับถูกกดดันจากตัวคุณก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะเปิดรับตัวคุณมากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ